บัวหิมะพี่น้อง ดูเบิ่งสีสันเป็นตาแซ่บบ่ ครั้งแรกในชีวิตที่เคยกินเนาะ ลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย ไผเคยกินแล้วสิฮู้ว่ามันแซ่บส่ำใดเนาะ มันหวานดู
ฉ่ำขนาด คืออยากสั่งมากินอยู่แต่โดน แต่ว่าบ่ได้สั่งเนาะ ไม่ไปตลาดเห็นเขาขายพี่น้องเอ้ย ซื้อมากินลองเบิ่งเนาะ บ่เคยกินเนาะ เห็นแต่อยู่ในเฟซบุ๊ก เขาบอกว่าแก้ร้อนในดี เขาบอกเลย แม่ค้าที่ขายบอกเนาะ บอกว่าเย็นท้องว่าซั่น กินเย็นท้องดีว่าซั่น ดูสีฉ่ำบ่ ฉ่ำๆ แบบนี้อะหวานคักเนาะ มันก็เลือกบ่เป็นเนาะ เอาจับเลือกๆ ไปซื่อๆ พอมาแล้วก็โอเคอยู่ เนื้อมันฉ่ำดีอยู่เนาะ เนื้อสีเหลืองๆ ฉ่ำๆ แบบนี้แซ่บ อร่อย มันจะเป็นน้ำๆ เหมือนมันแก้วเนาะ เหมือนมันแก้วมันเผาบ้านเฮา กรอบๆ ฉ่ำๆ อร่อย ใครบ่เคยกินก็ซื้อกินลองเบิ่งนะพี่น้องเนาะ ของแซ่บอยู่กับผู้มัก <laughs> ของคักอยู่กับผู้เห็นเนาะ สำหรับยายผู้ไทยแล้วกินอร่อย ได้กินครั้งแรกก็ติดใจแล้ว เมื่อหน้าไปเห็นก็จะซื้อมากินอีกอยู่เบิ่ง เย็นท้องดี ไปแล้วจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย